กินข้าวอิ่มกันแล้ว <laughs> กินข้าวอิ่มกันแล้ว นิเสกก็อิ่มแล้ว เดินแล้ว หลายเที่ยวละ <laughs> เดินหลายเที่ยวละ เสร็จแล้วแม่ก็ให้เรานั่งนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เลยให้เดินออกกำลังกายหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่งให้นั่งเนี่ย ส่วนดูคนนี้ <laughs> แต่บ่ด้วยถวยถวยแต่บ่ด้วยถวยถวย แต่บ่ด้วยถวยถวยอ้วนปุ๊กเลยนะ ลูกสาวใครเนาะ ไหนจะหาแฟนได้ไหมเนี่ยอ้วนๆแบบเนี้ยฮะ หืมจะหาลูกเขยให้แม่ได้ไหมเนี่ยอ้วนๆแบบเนี้ยลูก ฮะ โอ้ย นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน หม่ำข้าวหมดชามเลยแต่ละคน นี่ใคร แต่มานี่ แต่มานี่ใหม่ๆเลยอีกนิดนึงไม่กินให้หมดอ่ะลูก ไม่หม่ำให้หมดอะครับอีกนิดนึงลูก แต่มานี้ใหม่ๆ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้หม่ำให้หมดลูกหม่ำให้หมดนะครับลูก เดี๋ยวได้กินน้ำกันนะ หม่ำให้หมดครับลูก แต่มานี่ใหม่ๆคนเก่งของเรานะคะมีแต่คนเก่งๆส้มซ่าก็เก่งกินกันหมดกินกันหมดทุกคนอ่ะไปละ คนนี้คนนี้อ้วนมากคนเนี้ย เฮ้ยเสียงใครทะเลาะกันลูกใครทะเลาะกันเดี๋ยวแม่ไปดูสิแม่ไปดูสิ เสียงดัง เสียงดังเหรอ ฮะ เสียงดังเหรอลูก ทำซ่า ฮะหม่ำข้าวหมดไหม เป็นไงอร่อยไหมกินข้าวอ่ะฮะหม่ำข้าวอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ซัมซ่าครับ ซัมซ่าครับไหนเรียกแม่ก่อนเรียกแม่ก่อนเร็ว ไหนมาเรียกแม่ก่อน เรียก อ่าอย่ามานะเห็นใครเข้ามานี่นี่ <laughs> เอาเลี้ยงมาถ้าคนอื่นเข้ามาก็จะโวยวายเนี่ยใครมาลูกเอาเลี้ยงมาเหรอ เอาเลี้ยงมาเหรอลูกทำซ่าเอ้ย ทำซ่า เริ่มเสียงสองเสียงสามแล้ว เริ่มเสียงสองเสียงสามแล้ว มันก็มีคนชอบและคนไม่ชอบนะคะ เสียงสองเสียงสามของแม่ บางคนเขาบอกว่าเสียงไม่จริงใจนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนมุมมองของคนนะคะ จริงใจไม่จริงใจก็ดูเอากันแล้วกันนะ ใช่ไหม ใช่ไหมส้มซ่าเอ้ย ส้มซ่า ส้มซ่าครับ <laughs> ไอหมา ไอหมา ไอหมาส้มซ่า ชิต้าอิ่มยัง นี่มีอยู่อีกหน่อยนึงที่อิ่มยังลูก ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอิ่มยัง สตรอง กล้วยไข่โอ้ยลูกชายล่าของแม่ เดินกระเพกอยู่นะคะ ไม่มีแผลนะคะแม่เกียงดูแล้วนะ เขากินข้าวได้ปกตินะคะ แม่เกียงก็ให้กินยาไปอยู่นะคะ เอ้ยลูกชาย ลูกชาย ชายเล็กของแม่ พี่ต้ม ชายเล็กของแม่ ดูที่เนี่ยมีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย ถุงเงินนี่ตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่ยังไม่อ้วนขนาดนี้นะคะ ตอนนี้อ้วนมากแล้วเนี่ยถุงเงินเนี่ย ถุงเงินมานะนะคะ อ้วนกัน อ๋อ มัมอีกไหมลูกมัมอีกไหมครับลูกไม่อีก เอาอีกไหม อีกไหมครับลูก ฮะ โอ้เพราะว่าแม่แม่เป็นห่วงหนู เป็นห่วงหนูลูก ดูใช่ไหมดูดูนะอ้วนมากเลยเนี่ยชีต้า กินอีกกับลูกมัมอีกกับลูก มัมอีกกับลูก หืมเมื่อกี้กินไปแล้วนะคะ กินเยอะละ กินกับน้องเยอะแล้วนะคะ กินกันกับน้องสองสามดอนะคะ กินกันเยอะเลย ขาคงแพงนะคะ สักสองสามวันน่าจะหายนะคะ อีกสักสองสามวันน่าจะดีขึ้นเนาะ ขาแพง ขาไม่ถูกใช่ไหมลูก ขาหนูไม่ถูก ขาหนูแพงอ่ะลูก เอ้ย ลูกชายของแม่ นี่โอเลี้ยงก็อ้วนขึ้นเห็นไหมคะ ขนเงาแวบเลยโอเลี้ยงจากตอนแรกมาผอมๆไม่สบายนะคะ ตอนนี้อ้วนขึ้น ใส่ใส่ปลอกคอสีชมพู <laughs> ยายสตรองกินต่อ กินของส้มซ่าที่เหลือ นี่หลับนอนหลับเฉยเลย โอ้ยมั่วแล้วส้มซ่า มั่วแล้วลูก คุยกันเสียงดังขนาดนี้ยังนอนอีก มั่วแล้ว มั่วแล้วเราอ่ะ ฮะ มั่วแล้ว <laughs> มั่วแล้ว เอาวิ่งอะไรกัน วิ่งอะไรกัน มีอะไรกัน อะไรกัน อะไรลูกวิ่งไล่อะไร มีใครอยู่ข้างนอก มานะ อ๋อ มีหมาอยู่ข้างนอก เอ้า เขาจีเข้ามาได้ยังไง เมื่อกี้ไปวิ่งตามเด็กๆมานะคะ สามใบเถา ใบชาใบหม่อนใบเตยหลุดออกไป พี่อ้วนอ่ะ เขายกประตูหน้าบ้านแล้วประตูแม่เกียงยังไม่ได้ล็อกกลอน แล้วเขาเปิดประตูเองได้ไงพี่อ้วนอ่ะพี่อ้วนอยู่ในบ้านอ่ะทีนี้เขาจะกลับบ้านพี่เคนไงพี่อ้วนอ่ะ เขาก็เลยยกประตูที่ประตูทีนี้แมวหมาก็เลยออกได้คราวนี้โอ้ยไม่น่าล่ะ วิ่งกันสบายเลย ต้องวิ่งไปตามเด็กๆนะคะเข้าบ้านหมดแล้วเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยู่นานเข้านี่ เดี๋ยวไปเจอยาเบื่อใครเขาเข้า แย่เลย เขาไม่เคยออกข้างนอกไง พอได้ออกแล้วโอ้โหวิ่งกันโอ้โหเหมือนม้าวิ่งเลยอะปุลับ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 เลยอะ เออ นี่มาดูเด็กนี่ตอน <laughs> ต่อเหนื่อยดูนี่สามดอดูโอ้ยดูนอนนี่นี่ขาพาดคอเลย เออขาพาดคอเลย ดูนั่น สบายมาก สบายจังนอนกันอะโอ้ย <laughs> เยสตอง เอ้ยเหนื่อยเลยแม่ <laughs> วิ่งตามเด็กๆไปตามเด็กๆมืดก็มืด มืดก็มืดไปตามเด็กๆ สบายเลยเขาอ่ะลุงปุ้น ลุงปุ้นครับ นี่แม่เขาอยู่นี่ แม่อยู่นี่ เอ้ย นอนสบายเลย